ขุดจิโป่มครับ อู้ อันนี้ครับ ผักมันเอาไปกินครับนี่ นี่ครับเอาลมก่อนวันยังมายัง โอ้ไม่ไหวครับเรามากินเมื่อคืนนี่โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหวยังยังครับ แดงมามันอยู่อยู่ ครับ นี่ครับจะเป็นหูมันครับแนวนะครับนี่หูหูมันครับนี่ นี่ครับหูมัน ครับจ่อไต่ดินมุดไปเรื่อยนี่ครับเขาเอิ่นจิโปมครับ จิโปมนาครับจิโปมนาไม่ใช่จิโปมเลี้ยงครับ นะขุดไปเลยครับ โอ้ เลิกแน่ครับมันเลิกแน่เขากับน้ำมันไปเรื่อย น้ำไปตามหูมันเนี่ยครับผม น้ำไปตามหูไปเรื่อยครับ มันจะมีมองนอนมันครับมองน้ำมันก็มีมันจะแยกเป็นห้องเป็นโพงเป็นโพงครับ มันเห็ดไว้อันนี้ครับ อันนี้โพงใหญ่ครับ มันจะเห็ดเป็นโถไว้โถไปกับมองน้ำมองนอน ทางแยกทางนัดออกนัดเขา มันก็สะอาดกันนะครับ เป็นหูเข้าลงไปนะครับ มันคือ มันขนหยาลงไปกินก็คือห้องกับเขาวันครับ ซ่านมันซ่านมองกินเขาวันครับมันก็ เอาไว้ห้องพักกินเขามันก็ลงไปนอนในรุม นะครับมันก็เลือกแน่ครับแต่มันเป็นกี้ปมผูครับ กี้ปมผูเลือกแน่กี้ปมเมียอยู่เตือน เพราะว่ากี้ปมเมียเนี่ยมันมุ้ยแห้งพุด กี้ปมผูเนี่ยมันไม่แห้ง มันไม่แห้งพุดมันก็โคตรไปเดือกเดือกเรื่อย กี้ปมเมียมัน บอกคอยแข็งแรงมาไหน มันก็โคตรตื่นครับโอ้ยแบบเลือก อ้วนว้าย เลือกหลายครับกี้ปม อู้ ครับบอกเลยว่าตัวผูครับตัวนี้หามเลือกนี่แห้งนี่ ให้แต่เป็นดินทรายครับพูดง่ายง่าย ครับกระแดดห้อนแน่มาเนี่ย วนไปเรื่อย อุ๊บ น้ำพูนไปเรื่อยครับพี่น้องเอ้ย อีปวมใหญ่นะครับเสด็จแดงเครื่องนะครับ ครับเบิ้งนะครับเบิ้งบรรยากาศบ้านเฮาครับ อุดกีปวมครับ เดินเลือกแดครับผม อู้ โอนครับไข่ตันบินไส้ครับพูดง่ายครับ มวนพร้อมเมื่อยน้ำ พุดแบบมวนครับเมื่อยเมื่อย เอา เลือกเลือกครับพี่น้องจะได้เม็ดหนึ่งแนว โอ้ นะครับญี่ปุ่นผูครับญี่ปุ่นผูเลือกเลือก โอ้ยมันจะขุดไปตายยังบุนี่ จอไปตายยังเลือกเนี่ย ครับ เขาก็จะจกเบิ่งหูมันเนี่ย โอ้ มันหอดตัวง่ายหรอก พี่น้องเลย ขุดมาแต่ผุนนะครับมักเลิกไก่พะโล้โอ้ เบิ้งครับพูดเย็นนี่ครับห้อยขุดครับว้าดติโจ มีมองขุด ถมถมก้นล่ะ ครับขุดไปเรื่อยพี่น้อง มันเลิกครับตัวนี้เดี๋ยวหูวันอยู่ ตัวใหญ่ตัวหน่อย มันก็เดือกคักเตือกแน่แท้ โอ้ย เลือกคักวัว เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว เห็นนะครับ ครับนั่น เห็นไหมครับเอาท้ายเบิ้ง หมุนไปครับนั่น โอ้ยเอาจกเบิ้งปาดครับสวดสวดเงาแขนพอดีครับ ได้แล้วครับผม นี่ตะปูครับมันจ่อลงเลือกนี่นี่ครับ ครับเข้าไปเบิ้งหวยต่อไปนะครับเด้อพี่น้อง ไปเบิ้งหวยต่อไปครับ ไปไปเบิ้งกันหวยต่อ ครับพ่อโตแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นะครับพ่อโตแล้ว นะครับยกเอาครับอันนี้ พ่อตัวมันอีกแล้วครับผม เฮ้บนี่ครับตัวมัน แนว อันนี้จิบโปมครับ จิบโปมบ้านเท่าครับทงไฮทงหน้า บรรยากาศ ใส่ของครับ ครับไปเรื่อยครับบานนี้ไปพี่น้อง ไปถือเอา ของ ครับบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าครับ มันก็จะเป็นหมองปลูกมันครับ หาขุดจีโปมยับเกี่ยวเขาแล้วครับมันเป็นตามฤดูกาลครับฤดูกาลนี่คือ เขาก็ปลูกมัน เกี่ยวเขาแล้วก็ปลูกมันกับขุดจีโปมไม่พร้อม มีขวยกระโปมครับหลายอยู่ มีทงไฮทงหน้าครับบรรยากาศ ชีวิตอีสาน หาขุดจีโปม จิโร่บอกเขาเอิญ ครับผม โอ้ กัดมือกัดมือ กัดมือครับกัดมือโอ้ขี้โปแม่กูเดือกแท้ พี่น้องเอ้ย เดือกปวดหรอกตายตาย กัดมือกัดมือโอ้ได้เดี๋ยวตัวนึง โอ้ย น้ำขี้โปมตัวเดียว ครับโอ้ มีความสามารถพิเศษครับตัวหน่อยจ่อหูโอ้ย บักไง เกือบตายเกือบตายครับเบื้องกวางดินแน่พ่น วุดมา โอ้เออเออ เออ ตายแล้วบ้าน หวยนี่เลือกแล้วเป็นตัวผูครับเนี่ย มันอยากเลือกแน่ปุ่น ปุ่นคุดมาแต่พี่ครับ ตายเลยเพียงเอว ว้าไหนเดียวครับขี้ปวมพ่อ เศร้าแล้วเมื่อยแล้ววันนี้ เมื่อยเมื่อยเมื่อย ขี้ปวมเกิดมากก็บ่เคยเห็นปานนี่เลิกเลิกพี่น้องเลย พ่อพ่อ จบ